สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม VOG ส่วนวันนี้เราก็จะมารีวิวในของ Speed Pass ซีซั่นที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้มันก็มาแล้วนะครับ วันนี้เป็นของวันที่ เจ็ด เดือน เก้า นะครับไป ก่อนอื่นเราก็ไปดูในของ Speed Pass กันก่อน ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ เราไปดูในของวันเกิดของผมกันก่อนครับ ครบรอบแล้วนะครับในของ VOG สุดนะครับ ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ อืม เดือน เก้า วันที่ เจ็ด น่าจะประมาณนี้นะครับ ตอนที่ผมเล่นนะ อืม ครบรอบแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็น Speed Pass ซีซั่นที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเพิ่งมาเลยล่าสุดเลย เราก็เปิดเข้าไปดูกันเลยนะครับ ในของ Speed Pass นะก็เหมือนเดิมนะครับ การเปิด pass ก็จะมีการเปิด ใน rate หนึ่งสามเก้า นะครับ แล้วก็ สองสี่เก้า และ สี่แปดเก้า นะครับ ส่วนมากก็จะแนะนำแค่ หนึ่งสามเก้า ที่เหลือก็แค่ทำ quest เก็บเลเวลให้ถึง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ้ย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเราก็จะได้รถแล้วก็ skin ด้วยนะครับ ส่วน สองสี่เก้าหรือ สี่แปดเก้า อันนี้นะครับ เราก็ต้องเก็บเลเวลเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้มันจะได้ไวกว่า หนึ่งสามเก้า นั่นเอง เราก็สามารถซื้อให้เพื่อนได้เช่นกันสำหรับใครที่อยากจะซื้อให้เพื่อนก็สามารถซื้อให้ได้นะครับ เมื่อกี้ผมซื้อให้ทุกคนดูคือผมซื้อให้เพื่อนนะครับ ก็เนี่ยนะ นี่ครับ เรียบร้อยครับ <laughs> ซื้อ Speed Pass เพจครับ เออ โอเค ไปเปิด pass ใหม่ต่อ โอ้โห คือถ้าเราซื้อ pass ให้เพื่อนเนี่ยมันจะมีเหรียญ Speed Pass อันนี้เราก็สามารถใช้แล้วก็เลือกเพื่อนนั้นได้เลยนะครับ ว่าเราจะส่ง pass ให้ใครนะครับ เราก็สามารถเลือกได้แล้วก็ทำการ ส่งให้คนคนนั้นนะครับ แล้วก็เปิด pass ของคนคนนั้นที่เราจะส่ง pass ให้นะครับ แต่ ผมจะเติมให้ผมไง แต่ ผิดครับผม มาซื้อใหม่ครับ ซื้อของซื้อให้เราเนี่ยก็คือแบบหนึ่งสามเก้านะมันถ้าซื้อให้เพื่อนนี่อันนี้คือแบบเป็นซื้อแบบให้เพื่อนแบบเมื่อกี้นะครับ ส่วนถ้าจะซื้อให้เรานี่ก็คือกดตรงที่หนึ่งสามเก้านะฮะ ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอ้โห เสีย pass โง่ๆไปเลยครับหนึ่ง pass นะ หลังจากที่เราเปิด pass มาแล้วก็ทำการกดรับได้เลยนะครับนะผมจะเลือกเป็นชุดผู้ชายละกันนะครับ อืม รับ Speed Pass มาแล้วตอนนี้วิวสิบหกนะฮะก็ต้องเก็บให้ถึงวิวหนึ่งร้อยถึงจะได้รถถาวรนะ ถ้าเลเวลหนึ่งร้อยเมื่อไหร่ เราก็จะได้รถถาวรครับ แล้วถ้าวิวหนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็จะได้ skin รถครับ นะ ประมาณนี้นะฮะส่วนภารกิจนะครับก็เป็นภารกิจรายสัปดาห์เนาะ มีประมาณเจ็ดสัปดาห์นะครับ ก็หนึ่งอาทิตย์ก็ออนไลน์นะอาทิตย์แรกนี่ออนไลน์สามสิบนาทีหกสิบนาทีแล้วก็ แซงคู่แข่งห้าครั้งนะครับในรอบเดียวแล้วก็แซงคู่แข่งสิบครั้งในรอบเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนสัปดาห์ต่อไปก็ต้องรอสัปดาห์ต่อไปมันถึงจะเห็นภารกิจนะครับว่าต้องทำอะไร ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเกี่ยวกัน drift นะครับ drift สองพันหกร้อยหกสิบหก ครั้ง แล้วก็ทำการออกตัว super start อะไรเงี้ย หกสิบ ครั้งนะครับ login ยี่สิบเอ็ด วัน วิ่ง หกร้อย กิโลเมตร แล้วก็สำหรับการแข่งขันสำเร็จการแข่งขัน ห้าสิบ ครั้งนะครับ ก็คือเล่นให้เข้าเส้นชัยนั่นเอง แค่นี้ครับผม quest ง่ายๆครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลย ก็เป็นรถที่สีเขียวนะ ถือว่าค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ดีไซน์ในสีนี้ค่อนข้างจะว้าวค่อนข้างสวยเลยนะครับ ส่วนของชื่อรถก็จะเป็นรถเฮหรือไฮนั่นแหละ น่าจะเป็นรถเฮสนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดยังไงต้องขออภัยด้วย ส่วนความสามารถหรือว่า skill ของมันภายใน สามสิบ วิ หลังจากสตาร์ทความเร็วสูงสุดของ Mini Boost คือ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง พลังของ Mini Boost คือ สิบเปอร์เซ็นต์ และ nitro นะครับ หรือว่า M Tank นะครับ หกจุดสอง ต่อวินะครับ เราไปทำการปรับแต่งกันเลยดีกว่าว่าในของตัวรถ Speed Pass ซีซั่นที่ สามสิบเจ็ด นี้เป็นรถ H นะครับ จะอัพไปทางด้านสายไหนกันบ้าง ตัวเครื่องอัพสายเดียวนะครับ ส่วนล้อทางด้านซ้ายครับ เชื้อเพลิงสายเดียวครับผม เทอร์โบสายซ้ายสุดนะครับ M Tank ก็ซ้ายเช่นกันนะครับ อีกรอบนะครับ เครื่องสายเดียว ล้อซ้ายครับ เชื้อเพลิงสายเดียว เทอร์โบซ้ายสุดครับ M Tank ซ้ายครับ ในของรถ Speed Pass ซีซั่นที่ สามสิบเจ็ด หรือว่าเป็นรถ High หรือ Head นะครับ เรียกว่า High แล้วกันง่ายดีครับ ก่อนที่เราจะไปทำการ test รถนะครับ ผมจะมาบอกตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้สำหรับใครที่ได้ล้อล้อมาแล้วนะครับ ที่อยู่ข้างๆผมนะ มันจะมีล้อนะครับ สองล้อ ล้อสีฟ้าแล้วก็ล้อล้อสีม่วงนะครับนะเราก็กดใช้เข้าไปได้เลยนะครับ คือถ้าเราไม่อยากให้มันมีรอย drift นะครับ เราก็ทำการปิดจากตรงนี้ได้ แต่ถ้าเราอยากให้มันมีรอย drift เราก็กด อ่าไม่ให้มันติ๊กนะครับ ซึ่งล้อสองล้อเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ใช้รถกับทุกคันได้นะครับ ถ้าเรามีล้อนะ สามารถใช้กับรถฟรี เอ อี แปดหก ได้ครับ ใช้กับรถคันไหนก็ได้เช่นกันนะครับ เราเอามาจากตรงไหนเราง่ายๆครับผม เราเอามาจากการสุ่ม skin คับทีนั่นเองนะครับ ซึ่งได้จากการสุ่ม skin ที สอง ก็คือล้ออันนี้ แล้วก็ได้จากการสุ่ม skin ที สี่ ล้ออันนี้นะครับ คือมันสามารถใช้ได้กับรถทุกคันนะครับ ผมลองมาแล้วนะครับ และในณตอนนี้คิดว่าทุกคนน่าจะทราบกันแล้ว บางคนก็จะยังไม่ทราบคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปทำการ test รถ Speed Pass กันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็ขอ test ด้วยความเร็วตามปกติกันก่อนเลยนะครับ แบบตอนนี้เอาแค่สเกลรถติดนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่จุดสาม นะครับ ซี ดับเบิลยู นะครับ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบจุดห้า นะ อันนี้สเกลติดนะครับ W C W ครับ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ด ครับผม แล้วก็ C W W ครับ อยู่ที่ สามร้อยสิบหกจุดหก ครับผม อันนี้แบบสเกลติด สามสิบวิแรกนะครับ ความเร็วก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ test แบบไม่มี skill นะครับ ความเร็วตามปกตินะฮะอยู่ที่ สองร้อยสี่จุดสี่ ก็ยังเหมือนเดิมครับ ในของ ซี ดับเบิลยู นะครับอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปดจุดสอง ครับ ถือว่าตัดตกมานิดนึงนะครับ W ซี ดับเบิลยู นะครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ด ครับผมตกมา สาม ประมาณนะครับ ตามด้วยของ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อยู่ที่ สามร้อยสิบจุดหก ครับผมก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีอยู่นะครับ ความแรงนี่ก็ถือดีอยู่นะ แต่โดยภาพรวมแล้วเดี๋ยวเราต้องเอาไปเล่นดูก่อนว่าดีขนาดไหนนะครับซึ่งรถ Speed Pass ซีซั่นนี้นะครับ มันเป็นรถสำหรับต้นเกม ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นสนามนี้นะครับ วิ่งรอบเดียวก็คือ เป็นสนามที่เน้นในการเก็บแทงต้นเกมวิ่งรอบเดียว และ skill ของมันเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่ สามสิบ วิแรกเท่านั้นนะครับ และของมันก็คือดีตรงที่แบบมันเพิ่มแทงมาให้เราช่วงต้นเกมด้วยครับ มันก็เลยดีนะครับ และอย่างหนึงก็คือนี่ล้อของเราเห็นเปล่าเห็นผมดิสไหมนี่ล้อผมไม่เหมือนใครครับ อือหือพอใส่ล้อล้อรถเท่านั้นแหละครับ คนอื่นเขาบอกว่าโอ้โหพี่เอามาจากไหนครับเนี่ยอารมณ์ประมาณนั้นเลยครับผม ถ้าเป็นในพวกสนามต้นเกมแบบเนี้ยรถรถคันนี้ค่อนข้างจะเหมาะอยู่นะครับ อืมใช้ได้เลยครับสำหรับใครที่ยังไม่มีรถต้นเกมนะ แต่พอผมใส่ล้อเข้าไปแค่นั้นแหละ อืม สวยมากครับ เอฟเฟกต์เทอร์โบรถก็สวยนะ Speed Pass ซีซั่นนี้ครับ สวยมากครับ สวยมาก สวยมากดิปุ๊บ อือหือลอยล้อมาเลยครับ โอ้โห อย่างสวยอ่ะ ทุกคน ตักในโตเข้าไป ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เข้าไปครับ นี่ไง W C W W เข้าไปครับอ่าดีเข้าไปเข้าเส้นชัยไปเลยไป นี่ล้อของผมออกจะสวย รถก็สวยครับ เป็นรถสำหรับสายต้นเกมนะฮะ ไปลงแรงกันซะหน่อย รอเชิงดูว่ารถของเรามันจะพอไหวไหม ในระดับแรง Legend หกร้อยสามสิบแต้ม เปิดตัวตาแรก ก็เจอตึงซะแล้วครับ ตานี้ตึงมาก ตอนนี้เราเจอคลับไต้หวันอ่ะ คลับนักแข่งเขาอยู่เลย ตึงมากครับตานี้ และรถเราก็สู้ไม่ได้ด้วยไง อืม ได้ไม่ได้ก็ต้องลองดูครับ อือหือ คลับ คลับนี้ตึงมากนะ คำนี้ผมเจอทีไรนี่มีแต่คนตึงๆทั้งนั้นเลย ส่วนมากคนตึงจะเยอะครับ คนไม่ตึงก็น้อยนะฮะ แต่รอดูว่าผมจะ พอไหวไหม ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เข้าไปครับ มาตรงนี้ครับ โอเวอร์ดีเข้าไป ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ้โห กดในตรงไม่โดนครับ มาครับ อือหือ เรียบร้อยเลยอย่างนี้ ชนอย่างนี้ ไหวไหม ไหวไหม และรถเราไม่เหมาะด้วยไงสนามเนี้ยคือโคตรไม่เหมาะเลยอ่ะ เป็นรถสำหรับต้นเกมอ่ะสนามนี่คือแบบโอ้โหวิ่งสองรอบอะฮะ และใช้เวลานานด้วยกว่าจะเข้าเส้นชัยนะ skill รถมันหมดไปแล้วตั้งแต่ตั้งแต่สามสิบวิแรกละ ตอนนี้แทบจะรถเพียวๆเลยก็คือเป็นรถไม่เหมาะเลยแหละ ตึงมากครับอืมและรถเรามันไม่เหมาะกับสนามแบบนี้ไงวิ่งสองรอบหรือว่าใช้เวลานานเกินนะครับ มันไม่เหมาะเลย ลุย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  ลุย สนามต้นเกมด้วยนะสนามเนี้ย สนามนี้เป็นสนามต้นเกมถามว่าเหมาะไหมมันก็พอได้อยู่แหละแต่ว่าสนามนี้มัน ระยะทางค่อนข้างไกลเกินนะครับ <laughs> มันก็เป็นสนามต้นเกมนะถามว่าเหมาะกับรถคันนี้ไหมก็ก็เหมาะอยู่แหละนะ แต่ระยะทางมันค่อนข้างไกลเกินไง มันก็พอได้อยู่ครับแต่ไม่ได้ดีมากครับ โอ้โหใครเบียดผมใครชนผม มา ไม่ได้ครับรถสปีดพาต้องชบเพาซะหน่อยแล้ว ก็ล้อใหม่ครับอืมไปแต่งเนียวออฟรถมาแล้วนะครับ ใส่ออฟรถมาแล้วต้องแรงหน่อย ล้อกอดถนนดีเออไม่ลื่นไม่ไหล เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย โอ้โห สีเทโบนี่ยังสวยอ่ะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป นี่เออและเอ่อมินิบูนี่ก็ถือว่า ไม่ได้สั้นมากนะมินิบูนี่พอจะใช้ได้นะครับอยู่ในเรทกลางๆเลยนะครับ บูทมันอ่ะนะ เอาวิ่งไม่เป็นแล้วครับ มั่วแล้วครับผม <laughs> เป็นไงโอ้ยอย่างสวยครับได้อยู่นะบูธของรถ Speed Pass ซีซั่นนี้นะครับ ถือว่าชนะไปในตานี้นะโอ้ยได้มาแปดแต้มเลยเราก็ขอพอเพียงแค่นี้ก่อนนะสำหรับการรีวิวรถ Speed Pass ซีซั่นที่สามสิบเจ็ดหรือว่าเป็นรถ Hei นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยหรือว่ารถเฮดนะฮะเฮดหรือไฮก็ไม่รู้นะฮะ น่าจะไฮแหละนะอ่านผิดต้องขออภัยด้วย ซึ่งเป็นรถ Speed Pass สำหรับสายต้นเกมนะครับก็ถือว่าสายเลี่ยมบูทหรือว่าเล่นทั้งสนามหรือว่า ใสในการใช้ nitro นี่มันไม่ดี ถ้าเป็นไอ้พวกสนามที่วิ่งรอบเดียวแล้วระยะทางสั้นๆเนี่ยคันนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับดีครับผม แต่ถ้าเป็นพวกสนามวิ่งจบในหนึ่งนาทียี่สิบวิอะไรเงี้ยไอ้รถคันนี้ถือว่าแค่พอใช้ได้ครับไม่ได้ดีมากครับผม ส่วน การเก็บ nitro ก็ถือว่าเก็บง่ายอยู่นะครับ ไม่ได้ยากมากนะครับ boost อยู่ช่วงกลางๆครับผมมา boost ไม่ได้สั้นมากครับ แล้วก็ไม่ได้ยาวมากอยู่ช่วงกลางๆ พอได้แล้วครับ nitro ก็โอเคอยู่ครับผม ระยะ nitro การเลี้ยวการ drift อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนการทำเทคนิคก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับนะ แล้วเราก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนช่วงต้นเกมก็ถือว่า อืม ก็ดีอยู่ครับนะ แต่ไม่ได้ดีมากครับสำหรับรถต้นเกมนะ ก็ดีอยู่ แต่ไม่ได้ดีมากครับ ก็ถือว่าแรงแหละนะ ในระยะหนึ่ง แต่ความสวยงามนี่มันก็สวยนะ เอฟเฟกต์ nitro อะไรเงี้ยค่อนข้างสวยเลย ใครที่ชอบก็จัดได้เลยนะครับ Speed Pass ซีซั่นนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวเพียงแค่นี้นะของรถ Speed Pass ซีซั่นที่ สามสิบเจ็ด ใครชอบไม่ชอบหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และสามารถใส่ล้อ skin ที สี่ และ ที สอง ได้นะครับ ใส่แล้ว สวยขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ บ๊ายบาย